ขึ้นไปข้างบนแล้วทิ้งเบอร์ไว้หน่อยนะ ก็เบอร์เราไม่มีเบอร์นะก็เป็นเบอร์ของเบอร์ห้องอัด
อืม
อ่า
ก็ไปฝากเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยเสร็จเรียบร้อย ขอตัวก่อนครับพี่นะเออวันนี้แกก็ ขึ้นข้างบนเราก็เอาไป
ไปวางบิน
วาง แยกกันตรงหน้าลิฟต์พอดี
อ่า
ครับ
เพราะไอ้แกมมี่มันจะเป็นประตูสีแดง
ครับ
อ่าใช่ใช่
สี่เหลี่ยมๆเลยแบบว่าโอ้โหนั่นเลยประตูเนี่ยไม่ใช่เข้าออกกันได้ง่ายๆนะ
อืม
เออใช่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 
เดินเข้าไปปุ๊บก็ไป ลิฟต์เลยแกก็ขึ้นลิฟต์ขึ้นมาข้างบนเราก็ไปวางบิล ก็แยกกันก็ไม่มีอะไรแล้วจบนั้นก็หายไป นานนะ
นี่ใจตอนนั้นพี่ออกก็ไม่ได้คิดอะไรก็เอาทิ้งเบอร์ไว้ยังไม่ได้คาดหวังไม่อะไรครับอืม
ไม่มีอยู่แล้วมันไม่มีอะไรอยู่แล้วคือง่ายๆเลยมันแบบมันไม่มีทางที่จะเฮ้ยพรุ่งนี้แกจะโทรมา
อ่า
อ่าครับ
มันเป็นไปไม่ได้หรอก ก็ เงียบหายไป นานอะหลาย ปีเหมือนกันนะ แต่ว่า วันหนึ่งก็ มีโทรศัพท์มาที่ห้องอัด35
นานไหมพี่
หลายปีนะ
หลายปีครับหลายปี
ไม่รู้หลายปีเลยนะโอ้โห
หลายปีเลยเหรอ
หลายปีครับปี2 ปีได้อะอย่างเงี้ย
เออ
เออ
แกก็ ให้เลขาโทรมาฮัลโหล พี่อ๋อเหรอคะ ครับผมพี่เต๋อเชิญพบหน่อยค่ะพี่สะดวกไหมคะว่างไหมคะ
อืม
โอ้ทันทีครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้เลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับวางสายปุ๊บแล้วก็เหาะไปเลยฟู
อืม
ไปถึงก็ยืนอยู่หน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยอ๋อพี่อ๋อเชิญเลยค่ะพี่เต๋อรออยู่ข้างใน เปิดประตูเข้าไปแตรด พี่เต๋อนั่งหันหน้ามาแล้วมีผู้ชาย2 คนนั่งหันหลังผมยาว
อืม
อืม
เราก็สวัสดีพี่เต๋อแล้วเราก็ทำหน้างง ไอ้สองคนนี้แม่งคือใครวะ
ใครวะ
อะไรอย่างเงี้ยพอหันหน้ามาปุ๊บคนหนึ่งคุ้นหน้ามากอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นอ้อมคนคู่
อ้อมคนคู่
อืมอ่าโอเคเอาคุณ
น่าจะเป็นอ้อมคนคู่
อ้อมคนคู่
เขาก็หันมายิ้มกับเราสองคนเราก็ยิ้มกับเขาเรา ก็ยังไม่รู้หรอกว่าเขา พี่หรืออะไรวะแกก็